อ่ะโอ้นะพี่หนุ่มไปแล้วนะ
ไปเลยค่ะ
อ่ะประกันตัวแรกในชีวิต
ครับก็เป็นประกันฉบับแรกของโอครับประกันคุ้มทวีจาก
เออ
Ocean Life ไทยสมุทรครับผม
เออตอนนี้มันดียังไงโอ้
ดียังไงก็คือผมว่ามันทำง่ายครับ แล้วก็คือไม่ต้องตรวจสุขภาพให้ยุ่งยากครับทำง่ายแล้วก็จ่ายสบายด้วยเพราะว่าเดือนละแค่
อืม
ห้าร้อย บาทนะครับก็คุ้มครองเราถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอถึง
ถามแล้ว
ถึงครบกำหนดเนี่ยเขาก็คือเรา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งเอ่อพวกเบี้ยประกันเนี่ยเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยครับ
เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของเมืองไทยด้วยไอ้ของไทยสมุทรด้วย
ครับก็เป็นโอเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Ocean Life ไทยสมุทรนะครับโอก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าผม คือดีใจครับคือเคยได้ยิน
เออ
Ocean Life ไทยสมุทรมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็แม่ก็เคยพูดถึงอะไรเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นคน
อ่า
ค่าตัวต้องเยอะแน่เ
แรกด้วย
เออค่าตัวต้องเยอะแน่เลย
ลย
ครับ
ค่าตัวต้องเยอะแน่เลย
ค่าตัวพอประมาณแบบเหมาะเจาะหอม
เออ
อ่า
เออ
ๆน่ารักน่ารัก
เอาฝากหน่อยสำหรับใครที่สนใจสำหรับคุณ
ถามหน่อย
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับที่มองหาประกันนะครับก็โอแนะนำคุ้มทวีครับเพราะว่าเอ่อ
ทวีค่ะ
คือคุ้มครองสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประกันชีวิตฉบับแรกของโอนะครับโอก็อยากคือโอก็รักทุกคนครับอยากให้ทุกคนได้มีประกันชีวิตดีๆสักฉบับหนึ่งครับก็โอแนะนำคุ้มทวีครับว่าถ้ารักโอชอบโอครับก็ต้องเลือกคุ้มทวีจ้ะ
อ่าเอา
เอออ่ะ
เอาถามล่าสุดถ่ายนิตยสารของจีนมาค่ะ
ไปเอา
ครับ
ครับเป็นไงบ้างคะ
อ๋อครับก็มีโอกาสได้ถ่ายหนังสือนิตยสารของจีนครับก็ก็สนุกดีครับแต่มาถ่ายที่เมืองไทยครับเป็นทีมงานจีน
อ่า เขาเขาติดต่อมายังไงเขาเขาติดต่อมายังไง
เป็นนิต
คือเขาก็ติดต่อผ่านผู้จัดการนี่แหละครับแล้วก็มีโอกาสได้ได้ถ่ายที่ที่เมืองไทยอะไรเงี้ย
อ่า มันเป็นนิตยสารประเภทไหนยังไงคะ
เป็น
ก็เป็นน่าเป็นแฟชั่นครับเป็นเนี้ยแฟชั่น
อ่า
เออจีนทำงานกับจีนยากไหมกับการทำงานกับไทย
ก็ไม่ยากนะครับก็เอ่อพี่เอ่อ คนที่เป็นตากล้องเขาก็เป็นคนจีนเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยครับที่ที่เป็นตากล้องถ่ายก็คือถ่ายออกมาก็แบบสวยครับแล้วก็โอก็ชอบเลย
อันนี้วางแผนเมื่อไหร่ครับ
อันนี้วาง
เออน่าจะออกแล้วครับช่วงนี้ครับ
คอนเซ็ปต์
คอนเซปต์อะครับก็จะเป็น ค่อนข้างจะแบบเผ็ดร้อนมี hot hot หน่อยถ้าพี่ได้ดูหน้าปกก็จะเป็นแบบ น่าจะเหงื่อๆนิดนึงครับแล้วก็คือจะเป็นเป็นแนวแบบเซ็กซี่นิดนึงแล้วก็เป็นเป็นแฟชั่นจ๋าๆหน่อย
ได้นับซิกแพคเอาเลยรอบนี้
เออซิกแพคไม่เห็นเขา
มีแฟนๆส่ง
ถ่าย crop บนผมก็บอกเขาแล้วให้ถ่ายข้างล่างก็ไม่ถ่าย
อ่า
โอ้มีแฟนๆส่ง feedback กลับมาหรือยังว่าซื้อแล้วอะไรอย่างงี้
ก็มีเขาก็เห็นเห็นแบบพี่ๆหรือคนที่โอสนิทอะไรเงี้ยก็โพสต์โพสอะไรเงี้ยครับเห็นเห็นได้เห็นหน้าปกบ้างอะไรครับแต่โอยังไม่เห็นเล่มจริงเลยฮะ
อ่า
เออแฟนๆชาวจีนมีเหมาไหมคะ
ทางจีนเขาแบบกรีดการ์ดไหมคะ
เขาก็กรี๊ดกร๊าดนะครับเขาก็รอชมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเป็นไงบ้างถือว่าก็เป็นอีกงานหนึ่งที่มีกับจีนเนาะเออให้เขา
ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ที่แบบเอ่ออาจจะเล็กๆน้อยๆครับได้ถ่ายแฟชั่นแต่ก็ดีใจครับได้ได้ร่วมงานอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคนจีนหรืออะไรเงี้ย
ประจวบ
เรารู้สึกไงบ้างที่เขาเขายังเลือกตัวเราอะไรเงี้ยเพราะว่าดาราไทยไปจีนเยอะมากช่วงนี้
ครับ ครับผมก็โอรู้สึกเป็นเกียรติครับเพราะโอเองก็โอว่าคนไทยเรากับคนจีนอะไรไงเราก็เหมือนพี่น้องกันเนอะสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วโอเองก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่นู่นแล้วก็หนังเราก็มีชื่อเสียงที่นู่นไม่ใช่แค่โอนะครับจริงๆทั้งคนไทยประเทศไทยก็มีชื่อเสียงสำหรับคนจีนแล้วคนจีนเขาก็รักคนไทยชอบกินขนมไทยชอบมาเที่ยวเมืองไทยอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าเขามาบ้านเราเขานึกถึงโอหรือว่านึกถึงก็มีโอกาสได้ไปทำ งานที่นู่นแล้วก็หนังเราก็มีชื่อเสียงที่นู่นไม่ใช่แค่โอ้นะครับจริงๆทั้งคนไทยประเทศไทยก็มีชื่อเสียงสำหรับคนจีนแล้วคนจีนเขาก็รักคนไทยชอบกินขนมไทยชอบมาเที่ยวเมืองไทยอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าเขามาบ้านเราเขานึกถึงโอ้หรือว่านึกถึงผลิตภัณฑ์หรือของต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านเราอะไรเงี้ย
เป็นจังหวะเดียวกันที่เราจะต้องไปมีแฟนมีตที่จีนด้วยหรือเปล่าโอ้
เออจริงๆแล้วก็มันมันแค่ ใกล้เคียงกันมากกว่าครับแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจให้ให้ต้องมีก่อนไปหรืออะไรเงี้ย
อืม
จริงๆจะมีงานอะไรกับที่จีนอีกไหมครับ
ก็มีมี meet and greet ครับอาจจะเดี๋ยวมี meet and greet ที่ที่ปักกิ่งที่ที่มาเก๊าครับที่มาเก๊า
กำหนดวันยังครับที่จะ
เอ่อน่าจะเดือนหน้าครับปลายเดือนหน้าครับ
เตรียมตัวไว้ยังคะว่าจะไปโชว์อะไรยังไง
เตรียมตัวยังไงครับ
ลองเพลง
เออก็คงร้องเพลงครับโชว์พลังเสียงให้คนจีนได้ฟังครับผม
มันมันจะกลายกลับมาแล้วเป็น
ท่องได้ยังภาษาจีน
ภาษาจีนเออ
กระแสมาริโอ fever เหมือนเดิมตอนแรกที่เราไปไหมครับ
เพลงจีน
อ๋อก็ผมว่าก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ผมผมเชื่อว่าก็จะมีแฟนๆที่เขารอเจอโอหรืออะไรเงี้ยครับเป็นแฟนแบบเอ่อ
ครับ
die hard อะไรเงี้ยมากันอะไรเงี้ยครับ
เตรียมรับมือยังไงรอบนี้
รับมือไงครับก็ ไม่ไม่รับมืออะไรก็เตรียมเตรียมเพลงเตรียมอะไรแบบเซอร์ไพรส์เขามากกว่า
ครับ อันนี้อันนี้เป็น fan meeting ในรอบกี่ปีครับ
กลับแล้วกลับแล้ว
ที่จีน
จริงๆก็มีเกือบเกือบทุกๆปีแหละครับ
ทำงาน อืม
ก็แทบจะทุกปีก็ต้องมีไปบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ค่ะอาถามอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเห็นบอกว่าจิจันจิได้รับ
ใช่
ครับ
ละครของช่องสาม
อ๋อเหรอครับเออผมก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันครับ
ค่ะ
หลายคนเลยมอง
เป็นไงบ้างหลายคนมองว่าเหมือนเราก็แบบเป็นพ่อ
อาจจะอยู่เบื้องหลัง
เอาอีกแล้วพี่
ดันเอ
เออเราอยู่
ไม่
อ
เบื้องหลังหรือเปล่า
เคยครับพี่เขาเขาก็ทำด้วยความสามารถของเขาเองไม่เกี่ยวกับ
เออจริงๆเรามีแนะนำอะไรเขาบ้างไหมคะ
มีแนะนำอะไรไหมคะ
ไม่มีครับเขาก็มีมีผู้จัดการแล้วก็มีคนคอยดูแลน้องเขาก็อยากอยากจะเล่นละครอะไรอย่างงี้อยู่แล้วด้วย
เออเขามีมาถามไหมวิธีการวางตัวกับช่องสามต้องทำยังไงอะไร
<laughs> ไม่ครับไม่ได้ถาม
โอ้ต้องฝากฝังไหมฝากน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า เออ
โอ้ไม่ถึงกับฝากฝังครับก็ก็แค่แบบให้กำลังใจมากกว่าให้สู้ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าละครมันไม่ได้แบบมันก็ต้องแบบอดทนต้องสู้อะไรเงี้ยแล้วก็ทุกวันก็ต้องต้องถ่ายแบบไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจ
อ่า อืม
จะมีโอกาสแบบได้ร่วมงานกันไหมคะสำหรับ
มีแนะนำไหมเออ
ในอนาคตครับไม่แน่ครับ
เรา
อืม
อันนี้น้องเขามาเซ็นสัญญาอะไรปะคะหรือว่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับต้องต้องถามเจ้าตัว
อืม
สำหรับตัวเขาเองเขาบอกเราไหมว่าเขาดีใจขนาดไหนได้ร่วมงานกับช่อง
เขาดีใจครับดีใจมากๆที่ได้เล่นละคร
โอ้ครับจันจีเซ็นกับทางบอร์ดชาร์จปะครับ
ผมไม่ทราบจริงๆครับ
ยังเขาไม่ได้มาปรึกษาอะไร
ใช่ครับใช่
มีช่วยสแกนบทไหมคะโอ้
ไม่มีครับ
ความใกล้ชิดก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมาทำงานด้วยกันใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวก็คือก็ก็ดีใจมากกว่าที่น้องได้รับโอกาสดี
อืม
เออ
เอา
อ่ะเห็นเพิ่งไปไปเที่ยวม
อยากถามถึงเรื่องไปเที่ยว
เที่ยวไปเที่ยว
า
ๆครับ
มาอังกฤษปะ
ก็เรียกว่าเที่ยวด้วยทำงานด้วยครับก็เอ่อพาพาลูกค้าพาเอ่อผู้โชคดีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นมีคุณแม่เราด้วยปะคะ
อ๋อแล้วก็ผมก็เลยติดสอยพาหม่าม้าไปด้วยครับแล้วก็พาพี่ชายผมไปด้วยครับก็คือปีหนึ่งจะมีโอกาสได้เจอกันหรือไปเที่ยวกันน้อยอะไรเงี้ยครับก็เลยรวมพากันไปเลย
ทริปนี้เป็นไงบ้างพี่โอ
สนุกมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ไปเที่ยวกับแม่ด้วยแล้วก็เอ่อแม่เขาเหมือนย้อนรำลึกถึงตัวเขาเองเขาเรียนที่นู่นสาวๆอะไรเงี้ยครับครับ
เออ เออเออ มีซื้ออะไรให้แม่ไหมครับทริปนี้
ไม่มีครับต่างคนต่างซื้อของตัวเอง
เออ
ใช่ ครับ
เห็นว่าให้คุณแม่ช็อปหนักอยู่เหมือนกันใช่ไหม
แม่ก็ไม่หนักมากครับเขาก็ซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆตามภาษาแม่
จ่ายตังค์ให้ไหมคะ
มีนิดหน่อยขนม
รูดรูดให้ไหมคะรูดให้คุณแม่
รูดให้
ป๋าเลย
ป๋าเลย
ถือเป็นทริปนี้เป็นทริปที่ทุ่มเทเหมือนกัน
รูดปื๊ดเลย ให้แม่ต้องรูดปื๊ดอยู่แล้วฮะ
เออกี่วันโอ้ไปกี่วัน
ไปประมาณหกเจ็ดวันแปดวัน
อืมเป็นไงคุณแม่ได้ไปมีโอกาสได้ไปรำลึกถึงช่วงที่เรียนที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาเขาก็เขาก็รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึก happy ครับแล้วโชคดีที่ช่วงไปอากาศดีอะไรเงี้ยครับก็เลยเอ่อ
อืม
happy มากเหมือนได้ชาร์จแบตครับพร้อมทำงานต่อครับผม
อันนี้ถือเป็นการชดเชยได้ไหมไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้
ด้วยครับเพราะว่าแบบถ้าจะมีโอกาสไปเที่ยวกันนานๆอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยครับเพราะว่ามันหาโอกาสได้น้อยแล้วกว่าจะล็อกคิวได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับพี่ๆ
จะเป็นลมแล้ว